มาแล้วครับ ตัวแรก <laughs> ฝนมาซะงั้น โอ้ตาย กำลังสนุกกำลังสนุก โอเคครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดีสำหรับพี่ๆน้าๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องดอยเจ็ดครึ่ง วันนี้ครับผมก็ มาตกปลา ตีปลาช่อนปลาชะโดครับผม อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล มารอติดตามรับชมครับว่าผลงานใน EP นี้นะครับ จะมี มากน้อยขนาดไหน แต่รู้ว่าบรรยากาศสวยแน่นอนครับวันนี้บรรยากาศดี นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่ๆน้าๆดูบรรยากาศโอ้ มาถึงก็6 โมงกว่าแล้ว จะได้ตีกี่โมงไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้มี พี่ๆน้าๆครับผมที่ ขับเรือออกมานะ เรือเร็วออกมาไปละ เรือแรงไปถึงก่อนผมแล้วล่ะ <laughs> ของผมยังไม่ถึงไหนเลย เหมือนฝูงลูกคอก เหมือนฝูงลูกคอกครับ นู่น ใช่หรือเปล่า ถ้าเป็นฝูงลูกคอกนะแจ๋วเลย เดี๋ยวผมลองขับไปดู แต่เบ็ดผมยังไม่ได้ประกอบเลยนะ <laughs> เบ็ดไม่ได้ประกอบเลย คันผมเปล่าติดท้ายเรือ น่าจะใช่ลูกคอก น่าจะเป็นลูกคอกชะโด ไปครับ ไปดูไปลุ้นกันดีกว่า ผมขอประกอบเบ็ดก่อนดีกว่าครับผม ไปเดี๋ยวประกอบเบ็ดก่อนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่ปลาขึ้นเยอะมากเลย สุดยอดสุดยอด โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วเข้าหมายดีกว่าเข้าหมายดีกว่า ตีปลาช่อนเลาะสันเขื่อนครับผมตามแนวหิน แจ๋ว ไม่รู้ว่าพี่ที่เขา ขับขึ้นไปข้างบนสันเขื่อนทางนู้นเอ้ยขับขึ้นไปทางไอ้ฝั่งทาง สันเขื่อนฝั่งนู้นจะได้ตัวหรือยังไม่รู้นะ แต่ว่าที่เนี่ย ปลาช่อนตัวสวยๆเยอะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ช่วงนี้ก็เปิดอ่างแล้วครับ ขายเพียบ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศก่อน เป็นไงครับ บรรยากาศอ่างสวยๆ ปลาขึ้นเยอะมาก โอเค ไปลุ้นกันดีกว่า ลุ้นปลากันดีกว่า ถึงแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ตัวแรก <laughs> โอ้ย เดี๋ยว ผมยังไม่ทันตั้งกล้องเลยนะ ผมเพิ่งไดเรือมาประมาณไม่เกิน 10 เมตรเดี๋ยว ช่อนตัวแรกมาแล้วช่อนตัวแรกแจ๋วเลยครับ ตัวสวยๆเลยนี่ กัดแอเกียบัก นี่ครับช่อน อุ้ย ตัวแรกมาแล้ว เก็บสิครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาตัวแรกของวัน หมานแน่วันนี้ ได้ปลาแล้วก็ต้องหมานเลยนะ ตัวแรกแล้วด้วย <laughs> ว้าว ตัวแรกก็หมานซะแล้ว อุ้ยเขาเต็มสองเงี้ยงเลยครับ สองเงี้ยงเลย กินโหดตัวนี้กินโหด นี่ครับ ช่อนตัวแรก อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล อากาศร้อนจัดเลยครับโหสุดยอด ไม่ไหวโอ้ได้ปลามาตัวหนึ่งเลาะตีมาเรื่อย ถือว่ากัดเยอะอยู่ครับ กัด7-8 ที ไม่ติด อากาศร้อนอากาศร้อน นี่ปลายังขึ้นอยู่เลยครับดูขนาดถ่ายอยู่ปลายังขึ้น ยอดจริงๆปลาอ่างนี้เยอะมากโอ้ต้องมาครับต้องมาลองต้องมาลองปลาเยอะจริงนี่นี่ดูดูมันขึ้นโอ้โหดูปลากายครับปลากายขึ้นปลาขึ้นเยอะนะครับนี่ขึ้นอีกแล้วแต่วันนี้ที่ผมมาเล่นนะผมมาเล่นไอ้ช่อนเนาะตั้งใจมาตีปลาช่อนก่อนช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอาจจะเล่นชะโดบ้างมีป่ามีอะไรให้เล่นอยู่ถือว่าโอเคครับน้ำดีลมดีวันนี้แจ่มมากโอเคไปครับตกปลาต่อดีกว่าใส่หมวกใส่ถุงมือเรียบร้อยไปลุยต่อตกปลาดีกว่าครับตกปลาอ่างหนองปลาไหลใครว่างมาเด้อตกปลากันอ่างหนองปลาไหลวันหยุดอย่าหยุดครับอย่าหยุดวันหยุดอย่าอยู่บ้านเสียเวลาเปล่าๆตกปลาดีกว่าวันหยุดแต่เราไม่หยุดไปครับตกปลา ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ <laughs> ฝนมาครับนู่นครับ ฝนมาทางทะเลครับ ย้ายก่อนย้ายก่อน หนีฝนก่อนครับ ฝนมาซะงั้นโอ้ตาย กำลังสนุกกำลังสนุก <laughs> โอ้ นู่นครับดู นู่นครับโอ้ยมืดตึ๊บเลยครับ ฝนตาย ปลากำลังกัดเลย เดี๋ยว พักหนีฝนก่อนครับ แล้วก็ กินข้าวด้วยน่าจะพอดีเลย โอ้ตายตายตายเจอฝนซะงั้น โอเคครับหนีฝนก่อน นู่นครับ พี่นานา หาปลาเหมือนกันนู่นครับ สปีดโบ๊ทอีกหนึ่งลำ หนีฝนเหมือนกันครับ โอ้ยฝนหยุดแล้ว ผลงานได้3ตัวแล้วนะ ยังไม่ทันเที่ยงเลยนะได้3ตัวแล้ว ขอหนีฝนก่อนเดี๋ยวถ้าฝนหยุดนะเดี๋ยวผมมาตกใหม่แต่ถ้าฝนไม่ตกฝนไม่หยุดก็ ไม่รู้ยังไงครับถ้าฝนไม่หยุดก็คงจะต้องกลับ แต่มันมา ไม่น่ามาเยอะหรอก น่าจะมาแค่ก้อนเนี้ยเนี่ยก้อนนี้เลย ปลากำลังกินตายเลย โอเคครับพี่ๆนะ ตอนนี้ฝนนะมีมืดตึ๊บเลย รอบเลยครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ก็เดี๋ยวถ้าฝนมันหยุดเดี๋ยวผมจะไปตกใหม่อีกทีนึง ให้พี่ๆนะพี่ๆนะได้ชมใหม่อีกทีเนาะแต่ถ้าเกิดฝนไม่หยุดนะ ผมก็คงจะต้องยุติเพียงเท่านี้ครับ ก็ยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ถือว่ามาเที่ยวมาพักผ่อนขับเรือเล่นตกปลา ชมบรรยากาศสนุกๆครับผมที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล สำหรับวันนี้ก็ได้ผลงานมา3ตัว นอนแช่อยู่ในรังละ3ตัว โอเคแค่นี้ก่อนครับผม หลบฝนก่อน <laughs> น่ากลัวฟ้าแรงด้วยทางนี้ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลานะครับผมไปครับ ขอบคุณครับสำหรับ ทุกการติดตามรับชม ขอบคุณ FC แล้วก็ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับช่องดอยเจ็ดครึ่งครับผม สำหรับ EP นี้ก็โอ้โหเจอฝนแต่ปลากัดดีมากเลยที่หนองปลาไหล ปลาช่อนกัดดีแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขามาลงก็ได้ปลากระสูไปตัวโลกว่า โอเคครับผมไปสำหรับ EP นี้เดี๋ยว เก็บของเก็บเบ็ดเดินทางกลับบ้านครับผมไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย